ไปที่จังหวัดเชียงใหม่กันบ้างนะคะกับกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยครั้งที่ ห้าสิบเอ็ด เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะไฮไลท์สำคัญอยู่ที่การแข่งขันกีฬาเรือพายค่ะชิงชัยมากที่สุดถึง สิบเจ็ด เหรียญทองด้วยกันติดตามรายละเอียดจากคุณเมธีฉิมจิ๋วค่ะ
ขอบคุณครับมากันที่อินทนินเกมนะครับทีมเรือยาวสิบฝีพายมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติคว้าเหรียญทองในการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยครั้งที่ห้าสิบเอ็ดครับ กีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยครั้งที่ห้าสิบเอ็ดอินทนินเกมสองพันยี่สิบหกที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่ ไฮไลท์เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับอยู่ที่กีฬาเรือพายชิงสิบเจ็ดเหรียญทองซึ่งเป็นการกลับมาจัดการแข่งขันอีกครั้งหลังจากครั้งที่แล้วไม่มีชิงชัย
สีชมพูเหรอ
ประเภทกระดานยืนพายหนึ่งคนชายรอบชิงชนะเลิศน้อยมงคลชัยศรีส่อง ฝีพายทีมชาติไทยเจ้าของสองเหรียญทองเรือแคนูซีเกมครั้งล่าสุดจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีพายเข้าเส้นชัยคนแรกด้วยเวลา สามนาที ศูนย์ห้าจุดสองห้า วินาทีคว้าเหรียญทองไปครองเป็นครั้งแรกของอีเวนต์นี้ เหรียญเงินตกเป็นของปิยณัฐเกิดสุขจากมกช สามนาที ศูนย์เก้าจุดสี่เจ็ด วินาทีและเหรียญทองแดงพานุวิทย์สมทรงจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สามนาที สามสิบเอ็ดจุดหกแปด วินาที
ครับคณะกรรมการจัดการแข่งขันขอ
เล่นประเภทของที่ตัวเองเล่นมันเป็นเรือสปรินต์ครับเป็นเรือเร็วแต่พอมาเล่นกีฬามหาลัยมันเป็นกระดานยืนพายครับมันค่อนข้างตื่นเต้นครับผม ลงสี่อีเวนต์ครับแต่ว่าเป็นดึงเครื่องกรรเชียงบกได้ได้ได้มาหนึ่งเหรียญเงินแล้วครับทีนี้มีกระดานยืนพายห้าร้อยเมตรก็ คว้าเหรียญทองมาได้ครับแล้วก็มีแคนูห้าร้อยเมตรอีกครับ
ออกว่า
ส่วนประเภทเรือยาวสิบฝีพายผสมสูสีกันมากนะครับเบียดเข้าเส้นชัยต้องตัดสินด้วยภาพถ่ายปรากฏว่าเทพพระบดีทีมเรือพายจากมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติคว้าเหรียญทองด้วยเวลา สองนาที สิบหกจุดเจ็ดหนึ่ง วินาทีเหรียญเงินมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ สองนาที สิบหกจุดแปดศูนย์ วินาทีและเหรียญทองแดงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ สองนาที สิบหกจุดแปดสอง วินาที ด้านมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีในฐานะเจ้าเหรียญทองกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยครั้งที่แล้วภายใต้การนำของรองศาสตราจารย์พิเศษดอกเตอร์ดวงฤทธิ์เบญจาธิกุลชัยรุ่งเรือง เปิดเผยถึงเป้าหมายในการแข่งขันครั้งนี้ว่ามุ่งเน้นให้นักศึกษาสร้างมิตรภาพที่ดีกับสถาบันอื่นๆในแง่ของการแข่งขันจะแพ้หรือชนะทุกคนทำเต็มที่ยังคงมอบรางวัลเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับนักกีฬาทุกคนเหรียญทองเหรียญละ หนึ่งแสน บาทนะครับ
มาคราวนี้เรามุ่งมั่นที่จะได้เพื่อนได้ความรักได้ความสามัคคีนะครับแต่ว่าถึงอย่างไรในเกมการแข่งขันพวกเราเต็มที่เต็มร้อยนะครับถ้าสำหรับแรงอัดฉีดเนี่ยนะครับเราก็เราของมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีเนี่ยเราก็ต้องบอกว่าอัดฉีด support ในเรื่องของทุนการศึกษาให้กับน้องๆเต็มที่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ ถ้าใครได้เหรียญทองเหรียญเท่าไหร่ครับ <laughs> รู้สึกว่า นักกีฬาจะจำได้ดีมากกว่าผมนะคือเหรียญทองเหรียญทองเหรียญละหนึ่งแสนนะครับ
สีสันอินเทอร์เน็ตเกมวันนี้นะครับเราไปดูการลดโลกร้อนกันบ้างเท่าที่ไปมหกรรมกีฬาที่ผ่านมาไม่เคยมีใครลงทะเบียนและแจกต้นไม้ไปปลูกเหมือนที่แม่โจ้แบบนี้เลยนะครับ ซึ่งต้นไม้ที่แจกก็คือต้นอินทนิลสัญลักษณ์ประจำการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยครั้งที่ห้าสิบเอ็ด หนึ่งในกลุ่มนักศึกษาที่มาลงทะเบียนรับต้นไม้ก็คือกลุ่มชายหล่อสาวสวยและ แอล จี บี ที คิว ที่เข้าประกวด The Cowboy of Intamin Games สองพันยี่สิบหก นี่แหละครับ ซึ่งพวกเธอขอเป็นตัวแทนบอกให้ทุกคนใส่ใจการปลูกต้นไม้เพื่อลดโลกร้อนกันล่ะครับ
สวัสดีค่ะ น้องภูมิใจนะคะ ตัวแทนจากสาวงาม แอล จี บี ที คิว ทุกๆคนค่ะ อยากจะขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะคะ ที่ยังคงรักษาสิ่งดีๆต่างๆ เหล่านี้เอาไว้ และยังเปิดโอกาสให้กับ แอล จี บี ที คิว ผู้ชายและผู้หญิงได้ใช้ความสามารถของคนเยาวชนคนรุ่นใหม่ค่ะ ได้ออกมาทำสิ่งที่ดีๆ โดยเฉพาะสิ่งที่สำคัญเลย คือการที่เราหันมาใส่ใจสิ่งแวดล้อมรักโลกมากยิ่งขึ้นค่ะ อยากจะให้กิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะ จัดขึ้นต่อไปค่ะ
ส่วนการประกวดก็เป็นไปอย่างคึกคักคุณผู้ชมครับปรากฏว่าประเภท Queen Cowgirl น้องภูมิใจมนการดาภักดีดำรงจากมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร คว้ารางวัลชนะเลิศไปครองนะครับแม่ทั้งสวยทั้งเก่ง เธอแอบกระซิบบอกผมว่าตอนนี้หัวใจยังว่างโสดนะจ๊ะ และนี่ก็คือทั้งหมดของอินเทอร์เน็ตเกมในช่วงเที่ยงวันนี้มณิษฐ์ภูมิไพบูลย์ถ่ายภาพเมธีฉิมจิ๋วรายงานจากจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ขอบคุณคุณเมธีด้วยนะคะเอามาดูสรุปตารางเหรียญรางวัลอินทนินเกมส์ล่าสุดค่ะ อันดับหนึ่งยังเป็นมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ ยี่สิบสาม เหรียญทอง สิบสี่ เหรียญเงิน ยี่สิบ เหรียญทองแดง อันดับสองค่ะ มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีมี สิบแปด เหรียญทอง อันดับสาม จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สิบห้า เหรียญทอง อันดับสี่ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มี เก้า เหรียญทอง แล้วก็ตอนนี้มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์อยู่อันดับห้า มี หก เหรียญทองด้วยกันค่ะ
ครับก็ยังชิงชัยกันอีกหลาย